อันนี้เป็นข่าวดีนะครับ
ค่ะ
สำหรับเรื่องของการเดินทางหรือว่าขนส่งนะครับ
ค่ะ
ใกล้จะเปิดเทอมแล้ว
ใช
น้อ่งๆหนูๆกำลังที่จะต้องเดินทางไปโรงเรียนนะครับอันนี้ข่าวดีสำหรับผู้ปกครองและน้องๆหนูๆนะครับ
ค่ะไปโรงเรียน
บริษัทไทยสมายล์บัสครับประกาศช่วยลดค่าครองชีพของประชาชน
อืม
ซึ่งตรงนี้จะมีรายละเอียดอย่างไรครับ ไปพูดคุยกันกับคุณกุลพรภัสร์ วงศ์มาจารภิญญานะฮะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไทยสมายล์บัสจำกัดครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะท่านคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ อยากจะให้ท่านช่วยเล่าถึงที่มาของโครงการนี้ค่ะ ที่ไทยสมายล์บัสเนี่ยจะช่วยเหลือในเรื่องของการลดภาระค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ
ค่ะ ก็เอ่อเป็นที่มาของอ่าเรื่องค่าครองชีพที่วันนี้ประเทศไทยเนี่ยเราก็ต้องช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยนะคะเพื่อเพื่อให้นำพาไปได้
ค่ะ
ทีนี้ไทยสมายเนี่ยค่ะ ก็มีเส้นทางอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เส้นทาง
ครับ
นะคะ แล้วก็จะมีอ่าเส้นที่ผ่านเอ่อโรงเรียนเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะ ยกตัวอย่างเทพอ่าศิรินทร์สายน้ำผึ้งวัดธาตุทองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
นี่เราก็เลยอ่าออกนโยบายออกมาเพื่อให้สอดคล้องกับทางภาครัฐนะคะ ที่ช่วยกระตุ้นอ่าเศรษฐกิจก็คือลดค่าครองชีพไม่เก็บเงินจากอ่าเด็กที่ต่ำกว่า สิบสอง ปีอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็คือ
ฟรีขึ้นฟรีได้ตลอดทุกเส้นทางค่ะ
ครับ
อืม ค่ะ
ก็คือทางไทยสมายล์บัสเนี่ยที่ให้บริการเนี่ยรถเมล์ในการขนส่งในพื้นที่กรุงเทพก็จะให้เด็กอายุต่ำกว่า สิบสอง ปีขึ้นรถเมล์ฟรีนะครับ คำถามต่อไปคือถ้าเด็กจะขึ้นแล้วเนี่ยเขาจะต้องแสดงหลักฐานอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็น้องๆต้องแสดงบัตรนักศึกษานะคะ บัตรนักเรียนนะคะ หรือบัตรประชาชนนะคะ ว่าไม่เกิน สิบสอง ปี
ครับ
ค่ะ
ครับ ก็
ค่ะ ก็คือบัตรที่มีรายละเอียดที่จะระบุได้ว่าคุณมีอายุไม่เกิน สิบสอง ปีแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ บัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรนักศึกษาก็ได้ค่ะ
ครับ อ่า ว่าไม่เกิน
ค่ะ
สิบสอง ปีนะครับ แล้วโครงการนี้
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็สิ้นสุดเมื่อไหร่ครับท่านครับ
ค่ะ โครงการนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่ เอ่อ สองพฤษภาที่ผ่านมานะคะ จนถึง เอ่อ สามสิบเอ็ด ธันวาปี หกเจ็ด ค่ะ
ครับ
อืม ค่ะ
ให้ถึงสิ้นปีเลยค่ะ
ก็เท่ากับครับ ครับ
ค่ะ
ก็เท่ากับเริ่มต้นแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ยาวๆไปถึงสิ้นปีนี้เลยนะครับสำหรับเรื่องของการลด
ใช่ค่ะ ค่ะ
ภาระค่าครองชีพให้กับ อ่า พี่น้องประชาชนนะฮะ
ใช่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ทีนี้ย้ำหน่อยค่ะ ในเรื่องของเส้นทางของรถเมล์ของไทยสมายล์บัสค่ะว่าจะมีเส้นทางสำคัญสำคัญเส้นทางไหนที่จะเดินทางผ่านโรงเรียนต่างๆบ้างคะ
ค่ะ มีนะคะ ก็มีสายสามขีดอ่าสิบเอ็ดหรือเป็นสายเก่าวงเล็บสี่สิบแปดนะคะ ก็คือเป็นอ่าโรงเรียนเทพศิรินทร์นะคะ แล้วก็สายน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็วัดธาตุทองนะคะ แล้วก็มีสายสามขีดสี่ห้าหรือสายเจ็ดสิบเจ็ดเก่าอะค่ะ
ครับ
อ่าอัสสัมชัญบางรักอัสสัมชัญคอนแวนต์กรุงเทพคริสเตียนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็หอวังค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีสายสามขีดหนึ่งที่เป็นสายเก่าสองนะคะ ก็จะมีอ่าวัดธาตุทอง สายน้ำผึ้ง สตรีวิทยา สวนกุหลาบวิทยาวิทยาลัยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็มีสายหนึ่งหนึ่งขีดสี่ห้าเอ่อเป็นสายเก่าก็คือหนึ่งหนึ่งห้านะคะ มีอ่าอัสสัมชัญบางรักอ่าอัสสัมชัญคอนแวนต์กรุงเทพคริสเตียนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีสายสี่ขีดสามเก้าวงเอ่อวงเล็บสายเก่าก็คือสี่ศูนย์นะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สวนกุหลาบวิทยาลัยนะคะ แล้วก็สายน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็วัดธาตุทอง แล้วก็เตรียมอุดมศึกษาค่ะ
โอ้หลายโรงเรียนนะฮะหลายโรงเรียนดังเลยนะครับ
ค่ะ หลายเส้นทางด้วยนะคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็เชิญน้องๆหนูๆนะคะอ่าขึ้นรถไทยสมายบัสได้เลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัย
อืม
ในในรถเราเนี่ย มีกล้อง ซี ซี ที วี ถึงหกตัว
ครับ
นะคะ
ค่ะ
อ่าเรื่องเรื่องความปลอดภัยเนี่ยไม่ต้องห่วงน้องๆลืมอะไรหลับหรือลืมกระเป๋าก็สามารถที่จะมาเอา Lost and Found ได้ที่ตามสถานีได้เลยอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอ๊ะแล้วนอกจากคนขับรถแล้วจะมีพนักงานประจำรถด้วยใช่ไหมฮะเนี่ย
มีค่ะ เรามีพนักพนักงาน bus hostess ค่ะ ที่คอยดูแลในในรถอยู่ค่ะ
อ๋อ bus hostess นะครับ
ค่ะเหมือนเหมือน
ฟอฟังแล้ว
ใช่
แอร์โฮสเตส
ค่ะ
<laughs> มันแอร์โฮสเตส
นะคะ <laughs>
ใช่เขาชื่อ bus hostess อ่ากัปตันกัปตันเมย์ก็จะคือคนขับรถ
นะฮะ โอ
โอ
ค่ะ
้
้นะฮะย
ค่ะ
ค่ะ
กยกระดับ
ให้น้องๆสังเกตใช่ให้น้องๆสังเกตนะคะ ว่าจะเป็นรถสีน้ำเงินที่เป็นรถไฟฟ้า
ค่ะ
ทั้งหมดค่ะ อ่าอันนั้นคืออยู่ในกลุ่มเราหมดเลยถึงจะเป็นรถไทยสมายแล้วก็ไม่ได้เขียนชื่อบริษัทไทยสมายบัสหนูขึ้นได้เลยค่ะ
ฮะ ครับฮะ
ค่ะ
แหมชอบจริงๆฮะคนขับรถคือกัปตันขับรถแล้วก็
<chuckles> อาใช่ค่ะ
กัปตันเมย์
เอ่อ
กัปตันเมย์
bus hostess
กัปตันเบ
<chuckles>
bus hostess นะครับแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
พ่อแม่ผู้ปกครองน้องๆหนูๆเนี่ยสงสัยแล้วล่ะครับแหมอยากใช้บริการสังเกตได้ยังไงว่ารถคันนี้เนี่ยจะเป็นของไทยสมายบัสมีจุดสังเกตยังไงครับ
จุดสังเกตง่ายนิดเดียวค่ะ ตอนนี้ที่รถเมล์ที่เป็นสีน้ำเงินเข้มๆอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ่า สีสีน้ำเงินเลย แล้วก็จะเป็นรถไฟฟ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เขียนว่ารถพลังงานร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ อันนั้นก็คืออยู่ในกลุ่มของเราหมดเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะเป็นรถไทยสมาย
อืม ครับ
น้องๆสามารถขึ้นได้เลยค่ะ ไม่ต้องกังวลค่ะ
ครับโอ้อารมณ์อย่างนี้รถเมล์กลายเป็นรถโรงเรียนเลยนะฮะแหมถ้าผ่านโรงเรียนทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ อา <chuckles>
ค่ะ
เออครับ
ดีค่ะ
ค่ะ
ให้น้องๆมาก็ช่วยกันลดโลกร้อนด้วยนะคะ จะได้ไม่ต้องเอารถออกมาแล้วรถติดค่ะ
ครับแหมเมื่อกี้แหม
ค่ะ
สามารถขึ้นรถ
ฟังแล้ว มั่นใจมากเลยครับเมื่อกี้บอกว่าเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยมี
ก็เอาได้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีกล้อง ซี ซี ที วี หก ตัวนะครับ แล้วก็มี
ค่ะ
ใช่ใช่
พนักงานประจำรถที่เรียกว่า บัสโฮสเตส เนี่ยดูแลกันเต็มที่นะฮะ เอ่อท่าน
ใช่ค่ะ
ท่านครับ อย่างนี้ถ้าเกิดท่านใดที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยอื่นๆเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
จะสามารถติดต่อผ่านช่องทางไหนได้มั่งฮะ สำหรับจะไป
ค่ะ
สอบถามเกี่ยวกับไทยสมายล์บัส
ค่ะ
ประเด็นเนี่ยฮะ
เข้าเข้ามาที่ในอ่ากลุ่มของบริษัทได้เลยค่ะใน Facebook ค่ะ
ครับ
ในใน Facebook ของอ่าเป็นเพจของไทยสมายล์บัสค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ่า ตัวนี้ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ
ค่ะ
ท้ายนี้ท่านมีอะไรจะฝากเพิ่มเติมย้ำกับผู้ฟังทางบ้านอีกไหมครับ
ได้ค่ะ ค่ะก็ฝากฝากขึ้นรถไทยสมายกันนะคะจะได้แบบว่าช่วยกันลดโลกร้อนนะคะเรามาช่วยกันค่ะก็ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยนะคะค่ะแล้วก็ให้น้องๆขึ้นข้างหน้าลงตรงกลางนะคะเพื่อความปลอดภัยและเป็นระเบียบ
ค่ะ อืม
ค่ะฝากน้องๆค่ะเพราะว่าถ้าเราเนี่ยแย่งกันขึ้นเราอาจจะเกิดอ่าอุบัติเหตุได้นะคะให้ให้น้องๆเนี่ยอ่ารถหยุดจอดแล้วก็ขึ้นประตูหน้าแล้วก็เวลาลงก็ลงประตูกลางเพื่อความปลอดภัยเราจะได้ไม่เดินสวนกันเพราะน้องๆเขาถือกระเป๋าอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เราก็จะพยายามให้มันเป็นเลนนะคะเลนขึ้นกับเลนลงโดยชัดเจนค่ะเพราะถ้าเกิดเราให้น้องๆหนูๆเนี่ยเขาไปแทรกแซงกระเป๋าเขาอาจจะไปเกี่ยวหรือเกิดอุบัติเหตุได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะค่อนข้างที่จะ
อืม ค่ะ
concern เรื่องอุบัติเหตุเป็นเป็นเรื่องสำคัญมากค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ เอาละครับ วันนี้ทางรายการขอบคุณท่านมากนะครับ
ค่ะ
ที่มาพูดคุยกันครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับ คุณกุลพรภัสร์ วงศ์มาจารภิญญา นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไทยสมายล์บัสจำกัด
ค่ะ
นี่คือโครงการดีๆนะครับ
ค่ะ
จากโครงการไทยสมายล์บัสครับ ช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนเด็กอายุต่ำกว่า สิบสอง ปี ขึ้นรถเมล์ของไทยสมายล์บัสฟรีนะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นปีนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ สามสิบเอ็ดธันวาคมนะคะ
อืม
แล้วเน้นย้ำนะคะ รถสีน้ำเงินนะ นะคะ
ฮะ
แล้วก็เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ครับ
เวลาจะขึ้นก็ขึ้นด้านหน้า แล้วก็ไปลงประตูกลางนะคะ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย
เออ
แล้วก็อาจจะทำให้ไม่เกิดอุบัติเหตุได้นะ
ครับ เออ
ดีนะคุณ เพราะว่าต่างประเทศเนี่ยเวลาเขาขึ้นเขาก็
ดีครับ
เขาก็จะกำหนดเหมือนกัน
อ่า
อ่า ขึ้นอาจจะขึ้นเวลาขึ้นขึ้นหน้ารถ หรือว่าอาจจะขึ้นหลังรถแล้วไปลงหน้ารถอะไรแบบนี้นะคะ
อืม
เขาก็จะมีประตูเฉพาะของเขาเลย ก็จะทำให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย
ใช่
แล้วก็ป้องกันในเรื่องของอันตรายด้วย
ถูกต้อง เรื่องของความปลอดภัยเนี่ยต้องมาเป็นที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เส้นทางต่างๆที่ผ่านโรงเรียนสำคัญสำคัญนะครับ
ค่ะ
หลายโรงเรียนยกตัวอย่างสายน้ำผึ้ง
ค่ะ
วัดธาตุทอง สตรีวิทยา แล้วก็สวนกุหลาบนะครับแล้วก็อีก
ค่ะมีเตรียมอุดมด้วยไหม
เตรียมอุดมด้วยนะฮะ
อา
เตรียมอุดมพญาไทใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อ่าแถบๆนั้นนะครับ
ค่ะ
แถวๆสยามสแควร์นะ ก็
ค่ะ
ก็มีนะครับ
หอวังด้วยหอวังด้วยก็แถบนี้
หอวัง ก็แถบนี้ลาดพร้าวโอ้ครอบคลุมไปหมดนะฮะ
อ่า ใช่ค่ะ
แหมแปลงเป็นรถโรงเรียนได้เลยนะครับ
จริงคุณ
ถือว่าเป็นโครงการดีๆ ฟรีๆเลยนะครับลดภาระค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนเด็กอายุต่ำกว่า
ค่ะ
สิบสอง ปีขึ้นรถเมล์ฟรีของไทยสมายล์บัสสังเกตสีน้ำเงิน
ค่ะ สีน้ำเงินน้ำเงินเข้มเลย
สีน้ำเงินรถไฟฟ้า
ใช่ค่ะ
เงียบๆ
เงียบเงียบ
เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ถูกต้อง
แอร์เย็นๆใช้บริการกันได้
เย็นจริง ค่ะ